ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยไปรอเจอแชมป์กลุ่ม E นะครับคือในสายของเกาหลีใต้นะครับว่ากันว่าก็อาจจะเป็นเกาหลีใต้นี่แหละคุณผู้ชมฮะส่วนช้างศึกของเรานะครับก็เข้ารอบไปเรียบร้อยนะครับก็รอดูว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับ1ใน 3 ตรงนี้แหละนะฮะ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาดูเบื้องหลังเกมเอเชียคัพกันหน่อยนะครับไปดูในสายดีนะฮะญี่ปุ่นนะครับเจอกับอินโดนะฮะเราต้องเชียร์ทัพซามูไรให้ชนะในเกมนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้ช้างศึกของเราเนี่ยได้การันตีเข้ารอบแบบ 100% เต็มสักทีนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าบรรดาแข้งทัพซามูไรนะครับก็ไม่ทำให้แฟนบอลคนไทยหัวใจโตเกียวเนี่ยผิดหวังนะคุณผู้ชมฮะจัดการเอาชนะอินโดไปได้นิ่มๆนะครับ3-1นั่นเองนะครับแม้ว่าเกมนี้อินโดจะสู้แบบเต็มที่แล้วก็ตามแต่ว่าก็ไม่ไหวนะครับมาตรฐานของญี่ปุ่นเนี่ยสูงเหลือเกินนะครับทำให้ก็จัดการเกมนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับซึ่งอินโดนะครับก็ยังได้ไปลุ้นอันดับที่3ที่สุดต่อไปนะครับส่วนญี่ปุ่นเนี่ยผิดคาดกันนิดนึงนะครับเพราะว่าจบที่ 2 ของกลุ่มนี้นะครับเพราะว่าอิรักเนี่ยไปเอาชนะเวียดนามได้ในเกมนัดสุดท้ายเช่นกันนะครับก็เก็บชัย3นัดรวดมี 9 แต้มเต็มนะครับอิรักคว้าแชมป์กลุ่มนี้ไปครองนะคุณผู้ชมฮะซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยไปรอเจอแชมป์กลุ่ม E นะครับคือในสายของเกาหลีใต้นะครับว่ากันว่าก็อาจจะเป็นเกาหลีใต้นี่แหละคุณผู้ชมฮะแม้ว่าสถานการณ์ในสาย E ตอนนี้เองเนี่ยเกาหลีใต้จะอยู่ที่ 2 ก็จริงนะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขคือถ้าเกาหลีใต้ชนะมาเลเซียได้ในนัดสุดท้ายเนี่ย และจอร์แดนไม่ชนะบาห์เรนขึ้นมานะครับเกาหลีใต้จะจบที่ 1 ทันทีนะครับงานนี้แหละครับ <laughs> ได้มีแมตช์หยุดโลกในรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็เป็นไปได้นะครับถ้าหากเกาหลีใต้คว้าแชมป์กลุ่มก็จะได้ไปดวลกับญี่ปุ่นในรอบน็อกเอาท์รอบหน้านั่นเองนะก็รอดูแล้วกันนะครับส่วนช้างศึกของเรานะครับก็เข้ารอบไปเรียบร้อยนะครับก็รอดูว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับ1ใน 3 ตรงนี้แหละนะฮะผมสรุปให้คร่าวๆนิดนึงนะครับว่ารอบต่อไปเนี่ยเรามีโอกาสเจอใครนะครับกรณีแรกนะครับถ้าไทยเอาชนะซาอุได้นะครับไทยก็จะมีเพิ่มเป็น 7 แต้มจาก 3 เกมเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับก็ไปรอเจอกับรองแชมป์กลุ่ม E ก็คือสายของเกาหลีใต้จอร์แดนแล้วก็บาเรนนะครับส่วนกรณีที่2นะครับถ้าไทยเสมอกับซาอุเนี่ยไทยจะมีเพิ่มเป็น 5 แต้มจาก 3 เกมเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่มนะครับจะไปดวลกับรองแชมป์กลุ่ม B ก็คืออุซเบกิสถานนั่นเองนะฮะและแถมท้ายอีกนิดนึงนะครับอีกหนึ่งเงื่อนไขนะครับถ้าเกิด worst case ขึ้นมานะครับเคสที่แบบเลวร้ายเลยนะครับก็คือเราโดนซาอุถล่มเยอะๆเนี่ยแล้วก็โอมันไปชนะคีร์กีซนะครับเราเองก็จะจบที่ 3 ไปเจอกับอิรักนะครับที่เป็นแชมป์ในกลุ่ม D นั่นเองครับก็รอดูแล้วกันนะฮะว่าเราเองจะได้ไปดวลใครนะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ไปที่ประเด็นการเข้ารอบของช้างศึกกันหน่อยนะครับทำให้มีสถิติเกิดขึ้นกับมาซาดะอิชิอิเลยนะครับแม้ว่าเพิ่งมารับงานเพียง 1 เดือนเศษเท่านั้นเองนะครับสำหรับโค้ชญี่ปุ่นรายนี้นะฮะโดยมี 3 สถิติใหม่ด้วยกันนะครับที่เกิดขึ้นกับอิชิอินะครับไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสถิติแรกเนี่ยโค้ชอิชิอิจารึกชื่อเป็นโค้ชเอเชียคนแรกของช้างศึกนะครับที่ไม่ใช่คนไทยนะฮะพาทีมลิ่วรอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จนะครับส่วนสถิติต่อมาเนี่ยเป็น อิชิเป็นเฮดโค้ชคนที่3นะครับที่พาทีมชาติไทยเข้ารอบน็อกเอาท์ในเอเชียนคัพได้นะครับต่อจากกุนเทอร์กรอมนะครับโค้ชชาวเยอรมันที่เคยพาทีมเข้ารอบในเอเชียนคัพปี 1972 นู่นเลยนะครับแล้วก็โค้ชโตยนะครับศิริศักดิ์ยอดญาติไทยนะครับในปี 2019 ก็คือเอเชียนคัพหนก่อนนั่นเองนะฮะและอีกหนึ่งสถิติครับนั่นก็คือโค้ชอิชิเองเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองด้วยนะครับพาช้างศึกของเราทะลุเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยนะครับในฐานะกุนซือใหญ่ที่ได้คุมทีมระดับชาตินะครับในทัวร์นาเมนต์ลูกหนังระดับเอเชียเลยนะฮะถือว่าเป็น3สถิติที่ต้องบอกเลยว่ามาแป๊บเดียวนี้ก็พิสูจน์ฝีมือได้เลยนะครับสำหรับอิชิอิที่สร้างสถิติเกิดขึ้นให้กับตัวเองนั่นเองนะฮะก็รอดูนะฮะว่าจะสร้างสถิติได้เพิ่มอีกไหมในรอบน็อกเอาท์รอบหน้านะครับซึ่งอิชิเองก็ตั้งเป้าเข้ารอบลึกเลยนะครับก็รอติดตามดูนะครับส่วนโปรแกรมนะครับไทยจะเจอกับซาอุเนี่ยเตะ 4 ทุ่มนะฮะก็ PPTV กับ T-Sport ยิงสดให้ชมก็รอติดตามเชียร์กันนะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ